สบายดีจ้า ตอนนี้ก็ฝนตกแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ที่สปปลาวเนาะ ทางบ้านสะดวงกับฝนตกแห้งแห้งตอนนี้ตกเกือบเบิดมือเลยนี่ ตกเกือบทั้งวันเลยเนาะสักตกตั้งแต่เช้าพุ่นแหละ ตอนนี้ก็ยังแห้งอยู่พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันศีลน้อยเนาะมื้อนี้ก็วันศีลใหญ่มันตกให้ปูปลาลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าแห้งเติบแบบนี้โอ้น้ำจะไหลหนทาง มาทางพุ่นผัดแจ้งท้องท่าเนาะมันตกไปตามงูนมีด ตกกระแตเศร้าพุ่นแหละจนมาตอนนี้เนาะ ตกแต่แปดเก้าโมงตอนนี้ก็สิบสองโมงแล้วมันตกมา หยุดจะหน่อยตก หยุดจะหน่อยตกนะ ป้าถือว่าแห้งเติบพ่อแม่พี่น้องเลย ทางพูดผัดแจ้งทางพี่ผัดมืดพ่อแม่พี่น้อง ฝนก็ตกแห้งเนาะที่สปปลาวทางบ้านสะดวกนี่แหละไกลใช้ค่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าเตอ ต้นไม้สะดวงก็งามงาม ก็เป็นต้นไม้สะดวงปลูกเองนี่แหละเนาะ แต่ก็ชื่อว่าต้นหยังสะดวงก็บ่จักสะดวงก็เอามาปลูกเห็นมันงามเนาะ ตกพัดแดด ตกน้ำแดดน้ำพ่อแม่พี่น้องจนไหนมืดมาตกอีก มืดพ้นทันที แต่ตกอีกแล้วนี่งูนี่เนาะ งูนี่มืดโคตรมืดเลยจนมาทั้งพี่ผัดแจ้ง แจ้งเป็นบางวอนเนาะ โอ้ยเนาะหลังหลังจากตกเพราะมันก็หยุดแล้วก็ตกอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยมันนี่มันสิตกจนฮอดค่ำพุ่นบ่เนาะ ตกรุ่นนี้ก็บ่แห้งเป็นพลอยเนาะก็บ่แห้งปานใดเนาะโตทำอีกก็แห้งอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตกสิบ่ให้ไปน้ำก็จนเต็มโอ่งเนาะจนบ่มีฮอดโอ่งที่ใส่น้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ตรงไว้ใส่นี่แหละ เต็มกระถางเนาะโอ่งกระถางนี่แหละ อันกระลุ่มนั่นก็สิเป็นทั้งสะดวงย่างปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันก็ฝนตกเนาะบ่มี เฮาก็บ่มีแดดเนาะพ่อแม่น้องแดดอยู่แต่จะน้อยฝนตกอยู่เนาะ ปลาก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิย่างใส่เนาะ ก็อยากอูดควันไฟหน่อยนึง ก็เป็นไร่ปลาว่านี่แหละเนาะเฮาก็ ย่างใส่กระลุมเนาะย่างไผ่นี่แหละเฮาก็จูไผ่อยู่พื้นลุ่มผู้ใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทานก็อยากเบิดแล้วเฮาก็สิตกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาเบิดมือเอาซื่อเนาะ ตกตั้งแต่แปดเก้าโมงหาสิบสองโมงยังจนฮอดบ่ายสองโมงตอนแลงกันเนาะ ตกจนมาฮอดบ่ายสองโมงตอนนี้ก็ ใกล้สิเข้าสามโมงเนี่ยยังตกอีกยังไง จังไงแดดจังไงตกอยู่โอ้ยไปใส่ก็ลำบากเลยนะ เฮ้ยโอ้ช่างไม่ตู้สะดวงกระโตงน้ำไว้พ่อแม่พี่น้องเลยจะล้นโอ่งล้นกระทังเลย แต่เขาก็เอาไว้ใช้ไว้ยังเดี๋ยวเนาะ ช่างไม่ตู้สะดวงกระโตงน้ำไว้ตกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาวัดมือเอาซื้อเนาะ แห้งแห้งตอนนี้พวกนี้ ให้ตกเอาวัดมือซื้อ ตกเอาวัดมือซื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สี่โมงแล้วสี่โมงกว่าๆแล้วเนาะ พอมาถ่ายให้ตอนนั้นก็สามโมงกว่าๆ น้ำจนไหลหนทางอยู่นี่